สวัสดีครับ ผมแอดเดย์นะครับ วันนี้แอดก็จะมารีวิวสินค้าใหม่นะครับ เป็นคีย์บอร์ดตัวใหม่ของทาง signo นั่นเองนะ ก่อนที่เราจะไปดูตัวคีย์บอร์ดนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ทำอะไรได้บ้างนะครับ เรามาดูรายละเอียดบนกล่องกันก่อนนะครับ อย่างแรกครับนี่คีย์บอร์ดตัวเนี้ยอยู่ในซีรีส์ของ Pro Series นะครับ Pro Series จะรับประกัน 1 ปีนั่นเอง แล้วก็คีย์บอร์ดตัวเนี้ยมี 2 สีนะครับ มีดำกับขาวนั่นเองนะครับ แล้วก็นี่ครับ ตัวคีย์บอร์ดสวิตช์มันอ่ะเป็นยางนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนต้องการแบบ พิมพ์กดไปแล้วนิ่มๆ แล้วก็ไม่มีเสียงนั่นเอง ก็แนะนำเป็นตัวนี้เลย ถ้าต้องการแบบเสียงเงียบนิ่มๆนะ แล้วก็มีไฟด้วยเนี่ย มันจะมีสัญลักษณ์ทั้งสองสีนะ สีดำก็มีนะ เนี่ยเห็นไหมครับ มีไฟเป็น LED นะครับ ก็มีไฟ7สีนั่นเอง นี่ดูอย่างหนึ่งก็คือคีย์บอร์ดตัวเนี้ยไฟสวยนะครับ เพราะว่าตัว keycap ของมันอ่ะเป็น Pudding Key นะ เราไปดูเดี๋ยว ค่อยไปดูตอนแกะกล่องนะครับอาจจะเสียบไฟให้ดูอีกทีนะ นี่ด้านชี้จากด้านนี้ครับ ตัวโหมดไฟนะครับ นี่ ตัวโหมดไฟอ่ะของเจ้าคีย์บอร์ดตัวเนี้ย มีทั้งหมด 5 โหมดด้วยกันนะครับแล้วก็นี่ นะครับ อันอยู่ตรงกลางเนี่ยด้านเนี้ยตรงกลางเนี่ยเห็นปะ อาจจะไม่ค่อยชัดนะแอดบอกแล้วกันก็คือตัวคีย์บอร์ดนะครับรองรับการกดได้มากสุด 10 ล้านครั้งนั่นเองนะครับ แล้วก็นี่ครับนี่มันก็จะมีแบบปุ่มฟังก์ชันนะครับ พวกมัลติมีเดียนะครับ ให้ 12 ปุ่มนั่นเอง ชื่อมันก็คือ KB-713 นะครับ ถ้าเป็นสีดำก็ BLK ถ้าเป็นสีขาวก็เป็น W นะครับ ชื่อมันก็คือ Questar นะครับ ด้านหลังก็จะมีบอกอยู่นะครับว่าปุ่มอะไรทำอะไรได้บ้างกดฟังก์ชันยังไงนะครับ แล้วก็มีตัวเนี้ยสเปคคร่าวๆนะ อันนี้แอดจะไม่เจาะรายละเอียดลึกแล้วกัน ก็มันจะมีบอกนะครับว่า Key Switch ตรงเนี้ย Key Switch ของตัวคีย์บอร์ดตัวเนี้ยนะครับ ก็เป็นแบบปุ่มยางนะครับ เป็น Rubber Switch นั่นเอง ใช้งานกดได้มากสุดนะครับ 10 ล้านครั้ง มีไฟเป็น LED นะครับ แล้วก็มีโหมดไฟทั้งหมด 5 โหมดด้วยกัน มีปุ่ม Multimedia นะครับ ปุ่มฟังก์ชัน12 ปุ่ม หัวเชื่อมต่อเป็น USB 2.0 นะครับ หรือ USB Type A นั่นเองนะ สายนะครับ สายเป็น Rubber ก็คือสายยางนั่นเอง Rubber Cord นะ สายยาว 1.5 เมตร แล้วก็มีพวก Dimension นะครับ ก็จะเป็นพวกขนาด แล้วก็น้ำหนักของตัวคีย์บอร์ดอยู่ที่ 670 กรัมนะครับ บอกไม่ละเอียดแต่พูดเกือบหมดเลย แทบจะทั้งหมดเลย <laughs> ก็มีตรงนี้นะครับ ด้านหลังกล่องอ่ะก็จะมีเป็นเพจ Facebook นะครับ ก็เข้ามาสอบถามการใช้งานสินค้าต่างๆได้นะครับ หรือว่าจะส่งเคลมอะไรประมาณนี้นะครับ สามารถใช้กับ Windows ได้ทุก Windows เลยครับ แล้วก็ Mac OS ก็ใช้งานได้เช่นกันนะครับ ตัวกล่องนะครับก็จะมีประมาณนี้นะ ตามที่แอดบอกไปเดี๋ยวเราไปแกะสินค้ากันเลยดีกว่านะครับ เอาละครับก็เรามา ดูคีย์บอร์ดในตัวกล่องกันดีกว่า เริ่มจากสีดำก่อนแล้วกันนะ ข้างในกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนสายอ่ะสายจะอยู่ด้านนี้นะ นี่ เราง้างไอ้ตรงนี้ขึ้นมาก่อนนะแล้วก็เอาสายออกมาอันนี้ออกมาอันนี้ตัวสีดำตัวสีขาวครับเหมือนกันนะ สีขาวสีดำด้านในเหมือนกันเลย ดึงออกมามันก็จะมีพลาสติกหุ้มมานะครับเนี่ยให้ดูสีดำก่อนแล้วกันทรงของคีย์บอร์ดนะครับก็ จะมีที่รองมาให้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นทรงแบบปุ่มจมนะเนี่ย ทรงแบบปุ่มจม ตัว keycap เราทำมานะครับ เนี่ยทำเป็นแบบ pudding key มานะครับนะ ไอ้ก็ลืมตัว นี่นะ เป็น pudding key ภาษาไทยนะครับจะเป็นสกรีนมานะครับทั้งภาษาไทยและอังกฤษนะครับนี่ตามนี้เลย ด้านหลัง ก็จะปรับได้นะเนี่ยปรับได้หนึ่งระดับ ทั้งสองด้านเลยแล้วก็มียางกันลื่นให้นี่นะ พลิกกลับมา นี่อย่างนี้เลย เรามาดูตัวสีขาวต่อครับ ให้ดูทรงก่อน นี่นะ ข้าง ข้างนี้ ด้านนี้ เป็น hooding เหมือนกันนะครับเนี่ยสังเกต hooding เหมือนกันนะเนี่ย เราก็มีที่รองข้อมือเหมือนกัน ด้านหลัง นี่ เหมือนกันแล้วนะครับปรับได้หนึ่งระดับ ตัวอักษร ให้ดูชัดๆตัวอักษรก็เป็นสกรีนมานะครับทั้งไทยทั้งอังกฤษนะครับเนี่ย ทั้งไทยทั้งอังกฤษเลย ก็จะมี ตัวที่รองครับอย่างที่บอกที่รองข้อมืออย่างนี้นะ ก็หันด้านนี้แล้วกัน ก็จะลองประมาณนี้นะครับมันจะลองได้ประมาณฝ่ามือทั้งสองข้างนะมันเนี่ยวางฝ่ามือได้ ตัวสายนะครับนี่สายทั้งสองอัน สายนะครับจะเป็นสายยางนะ สายยางแบบนี้เลยยาว 1.5 เมตรหัวเชื่อมต่อเป็น USB 2.0 หรือ USB Type A นะตัวปุ่มนะเป็นยางนะครับเวลากดจะไม่ค่อยมีเสียง ปกติถ้ากดคีย์บอร์ด ปกติมันจะมีเสียงกิ๊กกิ๊กหรือตึกตึกเนี่ยแต่ว่าตัวปุ่มยางมันจะการกดมันจะนิ่มนะเนี่ย แล้วจะไม่มีเสียง ไม่เข้าไมค์นะเนี่ยแอดกดอยู่เนี่ย ตัวคีย์บอร์ดก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูไฟกันดีกว่าว่ามันสวยขนาดไหนนะ เรามาดูตัวไฟนะครับนี่ไฟอย่างที่บอกนะครับตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับเป็น Hooding Key เห็นไหมไฟสวยไหมเนี่ย ดูด้านข้างก่อนไฟออกมาเยอะมากนะแล้วก็ตั้งขึ้น นี่ ไฟก็จะทะลุตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนภาษาไทยเป็นสกรีนมานะ จะไม่ทะลุนะครับ ดูตัวไฟดิ สวยไหมเนี่ย ไฟนะครับ เราจะเปลี่ยนให้มันเป็นหน้าเดียวไม่ได้นะครับ มันจะเป็นการ fix ค่าไฟแบบนี้มานะ ตัวสีดำเป็นไง keycap จับไว้ สวยไหม ก็จะประมาณนี้นะ เรามาดูตัวสีขาวต่อ เป็นไง สวยไหมครับ เราให้ดูสีดำอีกรอบหนึ่ง ถึงจะปิดไฟเราก็ยังเห็นอักษรภาษาอังกฤษนะครับ แต่อาจจะไม่เห็นภาษาไทยเพราะว่ามันไม่ทะลุด้วยนะ เวลาเราจะเปลี่ยนโหมดไฟอ่ะ เรากดที่ปุ่มฟังก์ชันตัวนี้ตัว FM แล้วกดตัวนี้ นี่ก็จะเปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่ง แล้วก็นี่ครับปุ่มฟังก์ชัน แล้วก็กดนี่ ดู ไฟแบบโคตรสวยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นปิดไฟ เผื่อใครแบบเล่นมืดๆอย่างนี้นะ ปิดไฟแล้วมองไม่เห็นเองด้วย <laughs> เปิดกลับไปเป็นโหมดเดิมแล้ว แล้วก็มีนี่นะครับ นี่นะ เรากดที่ปุ่มฟังก์ชันแล้วก็ตัวโฮมนะ เราสามารถทำให้ไฟมันเป็นแบบวูบสลับสีไปเรื่อยๆนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าไฟสวยมาก เป็นคีย์บอร์ดตัวถูกทำไฟมาสวย คือคีย์บอร์ดมันประมาณว่าจะ gaming ก็ไม่เชิง จะพิมพ์งานก็ไม่เชิงมาอยู่ประมาณกึ่งๆนะครับ แล้วเราก็ทำเป็นตัวถูก และใครอยากได้ไฟสวยปุ่ม holding ด้วย เราก็ทำมาให้ นะ ค่าตัวมันเลยนะ อยู่ที่ 490 เท่านั้นเองนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เอาละครับ ก็โดยรวมของเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างก็ แอดก็อธิบายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คีย์บอร์ดตัวเนี้ยราคานะครับ อยู่ที่ 490 เท่านั้นนะครับ ได้ปุ่มเป็น Pudding Key นะครับ ได้สวิตช์เป็นยางนะ ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการแบบที่แอดบอกไปตอนแรกคือกดแบบนิ่มๆ แล้วก็เสียงเงียบนะครับ ก็เอาไปใช้เล่นเกมก็ได้ พิมพ์งานก็ได้นะครับ แล้วก็มีที่รองข้อมือให้นะครับ ก็โดยรวม 490 เท่านั้นนะครับ ก็ใครนะครับสนใจก็หาซื้อกันได้แล้วนะครับ ตามออนไลน์หรือว่าตามศูนย์ไอทีชั้นนำทั่วไปนะครับ สินค้าเราก็เริ่มกระจายไปแล้วนะครับ ก็อาจจะยังไม่ครบทุกพื้นที่นะครับ ถ้าไปตรงไหนอาจไม่มีก็แนะนำให้สั่งออนไลน์ก่อนนะครับ เพราะว่าจะได้สะดวกนะเดี๋ยวนี้ทางออนไลน์เขาก็ส่งถึงบ้านเลยครับ ใช้เวลาไม่กี่วันเองนะครับ แอดขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
I'ma put 'em on the news. I don't want no fucking bitch. 'Cause I came in the club.